นี่นะครับ 1A2 Abrams ต่อจาก Panzer 4เลย Main Battle Tank ของอเมริกานะครับ คู่มือหนังสือโยนทิ้งไปก่อน นี่นะครับ ครับผม 1A2 Abrams นะ <coughs> ออกมา <coughs> ไม่อะไรมันเยอะละ อ่ะตัดเล็มกันได้ตัดเล็มกันต่อ ตอนนี้ชิ้นส่วนหลักๆก็ทำไปแล้วนะครับ เริ่มประกอบเลยดีกว่านะครับ เริ่มประกอบกันเลย ส่วนนี้นี่ไว้ทีหลัง ต่อไปเราก็จะมาตัด ส่วนที่เหลือกันนะครับ นี่ครับผม นี่ครับตัดเลย ต้องตัดระวังหน่อยนะครับปืนกล บางทีมันมีฐานนะครับฐานยึดนะครับ นี่ครับ มีปืนใหญ่นะครับปืนใหญ่แบบ120 มม.นะครับ หมดแล้วนะครับ นี่ก็เล็มนะครับ ปืนกลไม่ต้องเล็มอะไรเพิ่มนะครับเอาไปใส่ได้เลยนะครับ เพราะการที่มันหักออกน่าจะไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆนะครับ หมายถึงว่าถ้ามันหักแล้วไม่น่าจะใช่เรื่องดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับ เพราะโมเดลเขาก็ต้องทำมาดีอยู่แล้วนะครับ แต่มันก็ไม่ได้นะครับ มันก็แล้วแต่ด้วยนะครับ ว่าดวงคุณจะดีหรือไม่ดีนะครับ ได้โมเดลแบบ มาตรฐานหรือว่าห่วยกว่าของจริงนะครับ ก็ตามนั้นแหละครับผม นี่ครับของผมมันไม่ต้องแก้อะไรเยอะนะครับ นิดเดียวก็ได้แล้วนะครับ นี่ครับผม ใส่เข้าไปนะครับ มีร่องสำหรับใส่นะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าให้ใส่จากด้านหลังนะครับ มีดนี่ก็กิ้งจังเลย ก็นี่นะครับผม แล้วก็ไปใส่กับป้อมปืนเลย นี่ครับผม ป้อมปืน M1 Abrams นะครับ ต่อไปก็บังโคลนนะครับ รถถังสมัยใหม่แทบจะทุกประเทศนะครับ ถ้าไม่ใช่ของโซเวียต ถ้าไม่ใช่ของโซเวียตรัสเซียนะครับ เครื่องยนต์บริเวณช่วงด้านหลังของรถถังมันจะสูงกว่านะครับ นี่นะครับผม มันจะสูงกว่าด้านหน้ารถนะครับ ซึ่งพอมันไปอยู่ในเกมแล้ว เมื่อมันโดนอะไรเล็กๆนะครับ อ้อมหลังปุ๊บ มันก็จะแบบว่ามันก็จะสู้แทบไม่ได้นะครับ เพราะมุมกดมันกดด้านหลังไม่ได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเกม War Thunder ก็โดน M22 อ้อมหลังนะครับ ตำนาน M22 นะครับ ตำนาน M22 God Mode นั่นเองนะครับ สามารถไปดูได้ครับ แค่พิมพ์ M22 God Mode ก็น่าจะเจอนะครับ M22 วรรค God Mode นะครับ ยังไงมันก็มีนะครับร้อยทั้งร้อยยังไงมันก็ยังมีอยู่นะครับตราบใดที่เจ้าตัวยังไม่ได้ หายไปไหนนะครับ ตราบใดที่ช่องเจ้าของช่องยังอยู่นะครับ ถือว่าเป็นตำนานมีมเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งก็ตีนตะขาบอย่างนี้ก็มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็ไม่อะไรมากนะครับ ของที่จ้างวานมา ซึ่งผมก็ทำดีแล้วนะครับ แต่มันยุบไปเองนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับ ใครรู้ก็ช่วยมาบอกผมด้วยนะครับ เพราะผมเองก็อยากรู้เหมือนกัน เป็นข้อผิดพลาดสักอย่างนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเรื่องนี้มากหรอก นี่ครับ กดดังเป๊าะเลยนะครับ หักแล้วนะครับ ทุย ไม่ใช่นะครับ กดดังเป๊าะนี่คือเข้าล็อกของมันจริงๆนะครับ มันเข้าล็อกแล้ว นี่ไม่ใช่นะครับ ต้องใส่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับ ถอดนี่ออกก่อนนะครับ เพราะดูเหมือนมันจะใส่ไม่ได้นะครับ นี่ครับผม ใส่แทร็กอีกฝั่งหนึ่ง ตีนตะขาบนั่นแหละครับ ตีนตะขาบภาษาอังกฤษครับผม แทร็กนะครับ นี่ครับผม ก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้ ก็จะดูแปลกๆหน่อยนะครับ ซึ่งก็นี่นะครับ หน้าตามันตอนที่ถอดบังโคลนออกก็อาจจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับผม เสร็จแล้วนะครับ รถถังแบบ M1 Abrams นะครับ Abrams ก็ต้องปิดคลิปเหมือนเดิมแล้วนะครับ ใช้เวลา 20 นาทีนะครับ กับการประกอบ Abrams วันนี้ สำหรับคนที่เข้ามาดูจนจบแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ไปให้ผู้อื่นเห็นกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์แชร์ แล้วก็ กดติดตามด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ผมก็ไม่ได้มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้วนะครับ ก็ ยังไงก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ